สวัสดีค่ะ พบกับอรไทยสตอรี่ค่ะ วันนี้นะคะมีเคล็ดลับศาสตร์แห่งการเลือกเลขรถมงคล หากเลือกได้ถูกโฉลกกับตัวเองจะช่วยให้ชีวิตเต็มไปด้วยสิริมงคลนะคะ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับผู้ที่ออกรถใหม่ควรเลือกเลขมงคลอะไรกันบ้างนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เมื่อยึดตามหลักทักษะแล้วเลขทะเบียนมงคลของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สามารถเลือกได้ดังนี้นะคะ ห้ามใช้ตัวอักษรสรศาลาสรสีเสาเสือ หอหีบลอจุลา และหอนคู่ค่ะ เนื่องจากเป็นตัวอักษรการกินี ตัวเลขการกินีนะคะ ไม่ให้ใช้เลยคือเลข 6 และเลข 3 ค่ะ สีรถที่ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนได้แก่สีเขียว สีต้องห้ามสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้แก่สีฟ้า สีน้ำเงิน ตัวเลขบนทะเบียนตัวสุดท้ายนะคะ ห้ามเป็นตัวเลข 6 ค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ตามหลักทักษะแล้วนะคะ เลขรถทะเบียนผู้ที่เกิดวันจันทร์สามารถเลือกได้ดังนี้ ห้ามใช้สระทั้งหมดเนื่องจากเป็นตัวอักษรการกินีนะคะ เว้นไม้หันอากาศและตัวการันค่ะ ซึ่งรวมถึงอักษรตัวออ่าง ตัวเลขการกินีนะคะ ห้ามไม่ใช้เลข 1 และเลข 5 ค่ะ สีรถที่ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนได้แก่สีดำค่ะ สีต้องห้ามสำหรับคนเกิดวันจันทร์ได้แก่สีแดง ตัวเลขบนทะเบียนตัวสุดท้ายห้ามเป็นเลข 1 นะคะ วันอังคารค่ะ เมื่อยึดหลักตามหลักทักษะแล้วเลขทะเบียนรถมงคลของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ห้ามใช้ตัวอักษรกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังแล้วก็งองู เนื่องจากเป็นอักษรกาลกินีค่ะ ตัวเลขกาลกินีห้ามไม่ให้ใช้เลยคือเลข 2 และเลข 1 ค่ะ สีรถที่ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนได้แก่สีเหลือง สีรถต้องห้ามสำหรับคนเกิดวันอังคารเลยนะคะ คือสีขาวและสีครีม ตัวเลขบนทะเบียนตัวสุดท้ายห้ามเป็นเลข 3 ค่ะ วันพุธกลางวันค่ะ ห้ามใช้ตัวอักษรจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่นะคะยอหญิงนะคะ เนื่องจากเป็นอักษรกาลกินี ตัวเลขกาลกินีห้ามไม่ให้ใช้คือเลข 3 และเลข 8 สีรถที่ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนได้แก่สีเหลืองนะคะ สีต้องห้ามสำหรับวันคนเกิดวันพุธกลางวันได้แก่สีส้มสีทอง ตัวเลขลงท้ายด้วย 3 นะคะ ห้ามใช้เด็ดขาดค่ะ ต่อกันที่วันพุธกลางคืนค่ะ ห้ามใช้ตัวอักษรบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝานะคะ พอพานนะคะ ฟอฟัน พอสำเภาแล้วก็มอม้าค่ะ เนื่องจากเป็นตัวเลขอักษรอักการกินีนะคะ ตัวเลขการกินีนะคะ ห้ามไม่ให้ใช้เลข 5 และเลข 4 ค่ะ สีรถที่ถูกโฉลกกับทะเบียนมากที่สุดคือสีขาว สีต้องห้ามสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนได้แก่สีส้มและสีทอง เลขทะเบียนตัวสุดท้ายห้ามลงท้ายด้วย 3 กับ 5 นะคะ ต่อกันที่วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสห้ามใช้ตัวอักษรดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอทงนอหนู เนื่องจากเป็นอักษรกาลกินีค่ะ ตัวเลขกาลกินีห้ามไม่ให้ใช้เลยคือเลข 7 นะคะ สีรถที่ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนได้แก่สีดำ สีม่วง สีน้ำเงิน สีต้องห้ามสำหรับคนเกิดวันพฤหัสได้แก่สีส้มค่ะ ต่อกันที่วันศุกร์ค่ะ ห้ามใช้ตัวอักษรยอยักษ์รอเรือรอริงวอแหวน เนื่องจากเป็นอักษรกาลกินี ตัวเลขกาลกินีห้ามไม่ให้ใช้เลข 7 และเลข 8 สีรถที่ถูกโฉลกกับหมายเลขทะเบียนนะคะ สีชมพูกับสีแดงนะคะ สีต้องห้ามนะคะสำหรับวันศุกร์ได้แก่สีดำ ตัวเลขตัวสุดท้ายที่ห้ามใช้เลยคือเลข 8 ค่ะ วันเสาร์นะคะ ห้ามใช้ตัวอักษรนะคะตบตักตชดานะคะทอนางมุนโทแล้วก็ทอพุเท่านอเนนนะคะ เนื่องจากเป็นอักษรกาลกินี ตัวเลขกาลกินีห้ามไม่ให้ใช้คือเลข 4 และเลข 6 นะคะ สีรถที่ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนได้แก่สีน้ำเงิน สีรถต้องห้ามสำหรับคนวันเสาร์ได้แก่สีเขียวสีแสดนะคะ ตัวเลขทะเบียนรถตัวสุดท้ายห้ามใช้เลยคือเลข 4 ค่ะ การเลือกเลขทะเบียนมงคลให้ถูกโฉลกตามหลักทักษะแล้วนะคะ ช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็อย่าลืมกราบไหว้แม่ย่านางด้วยนะ เพื่อเสริมสิริมงคลด้านความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ ให้แคล้วคลาดนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอบคุณที่รับชมให้จนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ